วันนี้แดดออกละ เมื่อวานแดดไม่ออก วันนี้แดดออกละ เอาไป ไป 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 แดดต๋า Peb nyob ntawm รางรถไฟ โครงการ 4 เวียงแก้ว แดดออกแล้ว เฮ้ย ไป ดี ดี ไม่เก็บ ไม่เก็บ สกปรก ไป แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เร็ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ กลับ ไปแล้วนะ เร็ว แม่ไปแล้วนะ ทำไมหนูดีขึ้นข้างบนอะลูก ลงข้างล่างสิ ลงข้างล่างสิคะ เฮ้ย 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 ไปไหน ไปไหน หนูดีไปไหนคะ ไป จ๊ะเอ๋